สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคล พระผงอาถรรพ์ธมของ หลวงปู่ชื่น ติคญาโณ วัดตาอีอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลนะครับผมที่คณะศิษย์สร้าง ถวายคุณนะครับผมใน วันที่ระลึกครบรอบ5ปีวันมรณภาพของหลวงปู่ชื่นติคญาโณนะครับผมแต่ว่าก็เป็นพระผงที่ได้รับความนิยมนะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วนี่พระผงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือเกจิอาจารย์นะครับผมถ้าเป็น พระที่ไม่ทัน เกจิหรือว่าหลวงปู่หลวงพ่อนั้นๆนะครับโดยมากแล้วจะไม่ได้รับความนิยมแต่ว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมสร้างหลังจากที่หลวงปู่มรณภาพไปแล้วถึง5ปีนะครับผมแต่กลับได้รับความนิยมเป็น อันมากนะครับผม เหตุที่ได้รับความนิยมนะครับผมเนื่องจากที่ระลึกวัตถุมงคลในรุ่นต่างๆที่หลวงปู่ชื่นนะครับผมได้ทำการอธิษฐานจิต สงเคราะห์แก่ ลูกศิษย์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพระผงขุนแผนในรุ่นต่างๆสีผึ้ง ในรูปแบบต่างๆนะครับผมของหลวงปู่นี่นะครับผม ปรากฏว่ามีประสบการณ์เป็นอันมากนะครับผมทำให้เป็นที่นิยมชมชอบนะครับผมทั้งคนไทยก็ดีคนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมาเลคนจีนคนสิงคโปร์คนฮ่องกงนะครับผมนำไปใช้แล้วปรากฏว่าสำลิดผลเป็นอันมากครับ ก็ทำให้ที่ระลึกวัตถุมงคลในรุ่นต่างๆนะครับผมก็ได้รับความนิยมซึ่งมีมูลค่าความนิยมแตกต่างกันออกไปนะครับรวมถึงที่ระลึกวัตถุมงคลที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายที่ระลึกวัตถุมงคลพระผงรูปเหมือน รุ่นผงอาถรรพ์ธมของหลวงปู่นะครับผมซึ่ง มีการจัดสร้างเป็นเนื้อต่างๆนะครับผมแตกต่างกันออกไปนะครับผมอย่างเช่นเนื้อกรรมการนะครับที่มีการฝังตะกรุดทองคำนะครับผมปริมาณการจัดสร้างทั้งหมด12องค์นะครับผมแล้วก็จะมีเนื้อ พิเศษมวลสารล้วนนะครับผมปริมาณการจัดสร้างจะอยู่ที่227 องค์นะครับตามจำนวนของศิลป์เลยนะครับผมส่วนเนื้อที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้นะครับ อาจจะเป็น เนื้อมวลสารแก่ผงอังคารธาตุนะครับผม ก็มีการผสมอัฐิ ต่างอัฐิเท่าอัฐินะครับผมของหลวงปู่ลงไปในนี้ด้วยนะครับผมรวมถึงพระผงต่างๆนะครับ วัตถุมงคลของ หลวงปู่ในรุ่นนี้นะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับแม้จะสร้างหลังจากที่หลวงปู่มรณภาพไปแล้วนะครับนานถึง5ปีนะครับผมแต่ว่าก็ได้รับความนิยมสูงเนื่องจากรวบรวมเอา มวลสารต่างๆนะครับผมของหลวงปู่นะครับผมมาไว้ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ผงพายทองคำนะครับผงขุนแผนแขนอ่อน ผงขุนแผนมะลุมมะตุ้มผงขุนแผนนาคเกี้ยวผงขุนแผนสะกดทับผงขุนแผนชมตลาดนะครับผมซึ่งเป็นที่นิยมเป็นอันมากนะครับผมผงพระแตกหักเกือบแทบจะทุกรุ่นของหลวงปู่เลยก็ว่าได้นะครับรวมอยู่ในนี้นะครับผมรวม ถึง เนื้อมวลสารนะครับผมที่ ลูกศิษย์นะครับผมได้นำมาผสมเป็นพิเศษนั่นก็คือเป็นอัฐิธาตุผงเท่า อังคารธาตุนะครับผมของหลวงปู่นะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยนะครับผมสำหรับในเนื้อนี้นะครับผม นี่ฮะ ตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ในอิริยาบถนั่งสมาธินะครับผมครองจีวรแบบห่มคลุมนะครับแล้วก็ ลายล้อมไปด้วย พระคาถาอาถรรพ์ธมนะครับผมแล้วก็พระคาถาต่างๆหัวใจยอดพระคาถาต่างๆนะครับผม ซึ่งมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองนะครับผม มาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น ยันที่หลวงปู่ใช้ประทับลงในที่ระลึกวัตถุมงคลแทบจะทุกรุ่นของท่านนะครับผมแล้วก็ ลายล้อมไปด้วย หัวใจพระคาถาอิติอิทธินะครับผม นี่ฮะ ก็สามารถที่จะเรียกได้ว่า หลวงปู่อยู่ในนี้แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นเนื้อแก่ อังคารธาตุของหลวงปู่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสามารถอธิษฐานขอ หลวงปู่เคยบอกไว้ในขณะที่หลวงปู่มีชีวิตนะครับผมก็ให้ ตั้งคาถานะโม3จบแล้วก็ ภาวนา อิติฤทธินะครับผม3จบ5จบ9จบนะครับผมแล้วก็อธิษฐานอาราธนาเอาได้นะครับผมนี่ฮะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆไปเห็นที่ไหนที่ราคาไม่แพงนะครับผมก็ เช่าหาเอาไว้นะครับผมเพราะเป็นของดีมากๆนะครับผม ลูกศิษย์ลูกหานี่บางคนเล่นกันเป็นหลัก เป็นหมื่นหลักหมื่นเลยก็ว่าได้นะครับผมทั้งที่เป็นรุ่นที่ไม่ทันนะครับบางคนพอรู้ว่าไม่ทันหลวงปู่นี่คิดว่า มีราคาไม่แพงนะครับผมเนี่ยฮะ ก็นำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพื่อจะประกอบการ พิจารณานะครับ หลวงปู่ชื่นนี้ท่านถือได้ว่าเป็น สุดยอดเกจิอาจารย์นะครับผมที่สำเร็จวิชาอาถรรพ์เวทต่างๆใน สายเขมรนะครับผมสำเร็จวิชาการทำสีผึ้งในรูปแบบต่างๆสำเร็จวิชาการทำเสน่ห์เมตตามหานิยม สามารถ ลบผงต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผงพายกุมารเป็นผง ขุนแผนต่างๆเป็นผงวิเศษต่างๆนะครับผมที่เป็นละอองปิดปลิวไปติดกับวัตถุใดก็ กลายเป็น ของที่ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีกลุ่มเพจที่เล่นเกี่ยวกับ สะสมนะครับพระเครื่องของหลวงปู่โดยเฉพาะนี่ จำนวนหลากหลายเพจเลยนะครับเนี่ยฮะเพื่อนๆพี่ๆถ้าสนใจก็สามารถที่จะเข้าไปค้นใน เพจต่างๆใน Facebook นะครับผมหรือกลุ่มต่างๆที่มีอยู่ใน อินเทอร์เน็ตมากมายนะครับ ก็ นำมา เพื่อ เป็นการเผยแผ่ กิตติคุณบุรพาจารย์นะครับแล้วก็เป็นการศึกษาร่วมกันสำหรับในเทปนี้ก็ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ